สวัสดียามเช้าครับพี่น้องมาพบกับเกษตรทตเนาะเกษตรทตกับเป็นคนอำเภอหนองบัวระเวนะครับจังหวัดชัยภูมิแล้วก็ขอสวัสดี FC ทางบ้านเฮา FC สปป.ลาว FC เมียนมา FC กัมพูชานะครับที่ติดตามชมคลิปผมเป็นประจำเนาะบ่ว่าที่เป็นช่องทาง YouTube เกษตรทตแล้วก็เพจ Facebook เกษตรทตเนาะ สำหรับเช้ามื้อนี้ก็ หลังจากที่ปลูกมันเสร็จไปแล้วนะครับ ที่เขาปลูกไปเมื่อวันที่20เนาะแล้วก็มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์เนาะครับเช้าวันจันทร์ เพราะว่าเพิ่งปลูกมันเสร็จไปวันเสาร์อาทิตย์นี้ ก็ถือเช้าวันจันทร์นี่ก็มาแต่เช้านะครับมา ฉีดยาคุมหญ้านะครับยาคุมหญ้า สำหรับมันเนาะ แล้วก็พาพี่น้องมาเบิ่งว่าผมใส่ ยาตัวใดในการคุมนะครับตอนนี้ก็ สภาพอากาศหลังจากที่ปลูกไปแล้วก็แล้งครับแล้งพี่น้องฝนบ่ตกเลย ดินก็แห้งครับดินแห้งหลาย นะครับเบิ้ง คุณนะ เดี๋ยวพาไปเบิ้งตัวยาที่ผมใส่ฉีดยาคุ้มเนาะครับว่าเป็นยาตัวไหนเนาะ พาพี่น้องไปเบิ้งเลยครับ นี่นะครับยาคุ้มที่ผมใส่นะครับพี่น้องจะเป็นยี่ห้อนี้นะครับที่มันขายอยู่แถวบ้านผมผมก็หาซื้อแถวบ้านนี่แหละ โปเซโตนะครับยี่ห้อคือโปเซโตนะครับแล้วก็ซื้อสามัญทั้งยาของเขากะ อะซิโทคอนะครับอะซิโทคอนี่ก็คือ ซื้อสามัญทั้งยาเขาเนาะครับมันจะเป็นคุ้มพวกหญ้าเม็ดเนาะครับหญ้าที่มีเม็ดเนาะครับจะคุ้มพวกหญ้าที่ประเภทเป็นเม็ดเนาะครับ มันจะเฮ็ดให้ หมากหญ้ามันฝ่อนะครับสำหรับอันที่อยู่ผิวดินนะครับอันที่อยู่ผิวดิน ถ้าอันใดที่มีขวยมดแดง ขุดขึ้นมาก็ แตกเม็ดได้คือเก่านะครับเพราะว่ามันอยู่ในดินเนาะอันนี้มันคุ้มเฉพาะหน้าดินนะครับ คุ้ม พวกหญ้าเม็ดเฉพาะหน้าดินเนาะ ถ้าพวกไข่ขวยมดแดงมันโกยขึ้นมาเดี๋ยวก็เกิดอีกคือเก่าครับ ส่วนผสมที่ผมใส่นะครับอันนี้ในตามที่เขาให้มานะครับจะอยู่ที่ อัตรา400ถึง500มิลลิลิตรนะครับต่อ น้ำ60ถึง80ลิตรเนาะแต่ว่าส่วนของผมนั้นผมจะใส่เป้20ลิตรนี่ผมจะใส่ เอานี่ตวงเอานะครับกับเป็นกระป๋องปลานะครับผมใส่กระป๋องเครื่องนะครับ ใส่กระป๋องปลาเครื่องต่อน้ำเป้20ลิตรนะครับแล้วก็ฉีดพ่นให้ทั่วนะครับ ฉีดพ่นให้ทั่วแปลงเลย แต่ตอนนี้ก็ ฉีดบ่ทันเลี้ยวแล้วครับเดี๋ยวก็ต้องมาซ้ำอีกเพราะว่าหงก็ฉีดได้เครื่องเดียวเพราะว่ามื้อนี้มาสายนะครับ มาสายโพด ถ้า มาแต่เช้าอาจจะเลี้ยวอยู่ครับมื้อนี้มาสายเพราะว่าได้เฮ็ดในช่วงเช้านะครับเพราะว่าสายๆจากน้อยประมาณ2 โมงนิดๆนี่ก็เข้าไปเฮ็ดงานแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ที่ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ เกษตร ทตก็ขอลาไปแค่นี้นะครับขอบคุณหลายๆครับ